ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีมังกร การเงิน ชาวลัคนาราศีมังกร การเงินได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์และดาวอังคาร ส่งผลให้เรื่องของการเงินมีปัญหา ส่งผลให้ร้อนใจ นอกจากนี้ยังมีปัญหาเข้ามาซ้ำ การเงินในช่วงนี้ไม่ดี ส่งผลให้มีความเครียดความกังวลมาก ขอให้มีสติ ค่อยคิด วางแผนการใช้จ่ายให้ดี และอดทนต่อสิ่งล่อใจ การงาน เรื่องของการงานได้รับอิทธิพลจากดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวราหู ส่งผลให้งานที่ทำและหน้าที่ที่รับได้รับผิดชอบอยู่ มีปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามาให้แก้ไขเป็นพักๆ รวมถึงค่าตอบแทนที่ได้จากการทำงานไม่เป็นที่พอใจนัก และต้องระวังเรื่องของการใช้คำพูดที่ร้อนแรงตามใจตัวเองมากไปไม่ดี สรุปเรื่องของการงานในช่วงนี้ มีเรื่องเข้ามาให้แก้ไข มีความกังวลเกี่ยวกับค่าตอบแทน และระวังเรื่องคำพูดและการรับฟัง ความรัก เรื่องของความรักได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวราหู เรื่องความรักดีไม่มีปัญหา แต่ให้ระวังการพูดคุยกันควรใจเย็น พูดเบาๆ รับฟังความคิดเห็นของคู่รักด้วย จะทำให้ความรักในช่วงนี้สดชื่นขึ้น โชคลาภ เรื่องของโชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูและดาวพฤหัส มีเกณฑ์ได้โอกาสในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ร่วมกับผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่สนับสนุน สำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่แนะนำ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ